เนาะ นี่ อืม
อ่ะป้อนหมกแดง
อืมขอโทษคนจักบาทเบิ่งนะ ขออนุญาตนำ ผู้บ่กินดิบกินแดงเด้อทุกคน มานี่ ลาบเนื้อมานี่ บ่าวหยองลาบเนื้อนะทุกคน สบายดีสบายดีสบายดีเด้อมาทุกคน วันนี้มาพบมาพอกับสองมาย่องในไลน์คือเก่าวันนี้รับเมื่อให้เจ้าแหม่มกินเนาะ ลงตลาดมามานี่แหละพี่น้อง มานี่แล้วนี่นี่ ผักลาบ ลาบเนื้อหรือว่าก้อยขมที่แรกบ่ยองว่าที่ช่อยช่อยช่อยเอาเลยเจ้าแหม่มมัน ว่าบ่ได้เจ้าแหม่มว่าต้องผัก ผักน้ำกระเด็นมาจังเนาะนั่นเห็นบ่ วันนี้สิลาบเนื้อสู้กินมานี่สู้เจ้าแหม่มกิน แซ่บๆมานี่ เอามุนบ่ มุนแห้งบ่ ลาบสูตรจักสูตรได้แหละสูตรบ่ยองแหละ ก้อยขมแหละ ลาบซีน ซีนงัว พอเนาะ ซอยก่อนผัก อย่ากระเด็นเนาะ ซอยจุพี่น้องซอยจุ ซอยจุแซ่บๆ ยงกับพ่อยง เอาที
เออเฮียง
ก้อยขม มีผีมียางนำเนาะ
มีบีละ
บีบ่มี นี่ เป็นนัวเนาะผงนัวใช้ลายแสบลายใช้น้อยแสบน้อย มีพริก เอาเผ็ดบ่เคย ธรรมดาเนาะ เผ็ดลายกับบ่เหลือใช่ไหมมันกินเผ็ดบ่ได้ น้ำปลาเนาะ มีได้อยู่หน่อยหนึ่ง ใส่
น้ำปลาสุดชีวิต
ใส่หมดเลย แซ่บ ข้าวคั่วเนาะ เกลือดิ
ชิมก่อน
ข้าวคั่ว ลงไป อืม
เหี่ยงหม้อเนี่ย
อืม เดี๋ยวกินเองนะทุกคน เป็นรอยไม่ได้ซ้ำนี่ครับไปซื้อนะนี่อันนี้เลืออีกซื้อมาลอยหนึ่งเนาะ เรือบักลายได้กินช่องขาบสามขาบ เลือดไม่ใช่เอาเลือดลงใส่ใส่ลายแต่บ่เลือดทำไม
แล้วแต่เจ้า
ขออนุญาตน้ำคนบุกินดีกินแดงเด้อ สองบวงเนาะ จวดจวด ผักหอม
ชิมหรือบ่
ลงไปบ่ใส่รสใส่ผักหอมรส สูตรได้เนาะ
บ่ขม
สูตรได้เนาะ
บีหมดละ
มีบ่มี มีบ่วะในตู้วะ มีบ่มีโอ้ปวดหลังเลย นี่ทุกคน สูตรได้เนาะ อืม แซ่บ เกลือใช่ไหม เรียบร้อยนะทุกคน ชิมเบิ่งก่อน อืม แซ่บ แซ่บใช่ไหมที่ขัวบ่ ขัวนำบ่ เดี๋ยว นี่ ก้อยขม สูตร เนี่ยป้าจะแหม่มขัวเนาะ สูตรบ่าวหยองเรียบร้อยนะทุกคน เยี่ยม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยทุกคนนะ สบายดีสบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคนมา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  เรียบเรียบร้อยเลย ที่เขาสบายดีเนี่ยท่าแหม่ม
สบายดี สวัสดีเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำสาวแหม่มเด้อวันนี้
ท่าแหม่มบ่าวหยองมามามา
มื้อนี้บ่หยองมีก้อยซีนมื้อนี้ค่ะ
อืม ก้อยเนื้อ
ได้ ได้ผักกับคือหยังมักแตง
หมักแตงกินกับ
ไปตลาดบ่ได้หยังได้มักแตงกับก้อยซีน
อืม จับก็เก่าแหละ อืม ที่เขาแรก ข้าวเหนียวเนาะ ถ้าแหม่มหนึ่งเอง แซ่บๆกินถ้าแหม่มลองเบิ่งถ้าแหม่มกินอะไรอันนี้ ฮะ เบิ่งลองเบิ่งในถ้าแหม่มกับขัว อืม ขัวแซ่บ ยุ่งบ่ ยุ่งบ่ แกง อืมสีแดงคือกันเลยอองตองเลยมันเนี่ย อืมแซ่บเลย เหมือนเพชรเนาะ ถ้าแหม่มปลูกไหวผักแกมผักกับอ่ะ
ดู <laughs> ผักกาดมันยังมันยังบ่ได้เกิดตัวนี้
ผักกินกับ เออบ่เกิดกระยามันเอาออกจ้ะ
แถมแมงมัน
แม่กิน
อันนี้ แมง เต็มๆเลย แมงบง
ขาดบ่ได้ก็คือนี่เนาะ
กระเทย
กระเทยหืมกระเทียม
<laughs>
กระเทยเนี่ยได
ขาดบ่ได้เนาะ
อืมพริก อืม เอาให้มันรู้เรื่องไปเลย ให้มันรู้เรื่องไปเลยพี่น้อง
จะบีบมะนาวใส่
บ่มีมังนาวดอก
ส้ม
ยังชมนะครับ
ก้อยซีน
เอาโอ้ผักเอามาเอะน้ำลังบาดเลย เอา จวบบาดเลยจวดจวดอืม พริก
เจ้าสิแซ่บอยู่บ่เนาะเผ็ด ชิมดิส้มสิแซ่บ
อืม จับอืมเผ็ดเลย เผ็ดพริกกันนี่ย่อม
เป็นหยัง
เผ็ดแห้งย่อม เผ็ด
ลองคนสุกมั้ย
ก็ทุกกระแส อืม วันนี้มาแพ็คคู่ได้มาเนี่ยพี่น้อง ก็จำแบบ ที่มันเหมือนนิดหน่อยเด้อถ่าย ตอนเลิกงานเนาะ
เป็นอย่างนั้นนี่
แมนยูกาก <laughs> ผีเนาะ ผีแดงแมนยูกาก
<laughs> กินฮอนี้น้อยนั้นเว้าเลยเนาะ
อืม สวัสดีครับสวัสดี
<laughs>
พี่พี่แมนยูอย่าไปหยอง สวัสดีครับสวัสดี
น่ารักดี
พี่พี่ลิเวอร์พูลอย่าไปแหยงอ้าวนาจำได้แล้วแมนยูอย่าไปหยองลิเวอร์พูลอย่าไปแหยง
น่ารักดี
อืม มื่ออื่นนี่ครับเธอออกมาแล้วมื่ออื่นนี่เพราะว่าแมนยูเตะมาแรงนี่
บอก
อ่าสี่ห้าทุ่มนี่
ตีกับไผ
เตะกับสเปอร์ พีพีที่ที่กินไก่หรือว่าไก่ที่ตอดพีแล้วโมโหมาแรงเนี่ย <laughs> โอ้บุญลงก็อยากมีซีนคือกัน
เออ ฉันขอออกด้วยนะเธอว่าฉันขอกินด้วยเออ
อืม อืม ครับ ผักแกมกับไรยังสั่ง มันตัวเมื่อเจอใครมันตัวฮะ
อ๋อ
อืม ขอโทษคนจักบาทเบิ้งนะ ขออนุญาตนำ ผมกินดีกินแดงนะทุกคน เฮ็ดเองกินเองแถบเอง
เฮ็ดเองกินเอง บ่แซ่บ
อาหารดี สุดยอดเลย
แซ่บ
ครับ
อืม
แซ่บมากครับแม่ อืม
อ่ะป้อนหมกแดง
อืม กินย่างกับกินกับลูกกับเมียนี่แซ่บ <laughs> กินกับแม่บ้านเพิ่น ทำแม่ เอาเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละห้าจิถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะชีวิตประจำวันเฮามื้อนี้ผ่านไปอีกมื้อหนึงเนาะกับ อาหารการกินเฮามีหยังหลายแหละบ่ยอมเฮ็ด ก้อยขมหรือว่าลาบเนาะ ลาบเนื้อ ลาบซีนนั่นแหละ ซอยจุ กินมานี่ สองคนกับซับแหม่ม คลิปนี้ก็จะถ่ายประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ใดที่มักฮัก ในพวกเฮาก็ ฝากติดตามรับชมคลิปเฮาหน่อยเด้อ กด support ไป ประมาณกด support support ของเฮาเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้เฮาเนาะให้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ เฮาก็มือใหม่เนาะบ่ได้เรียนได้ดังหยังดอก คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆใจมักหั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะ แหละ กินก็อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอยองกิจกรรมคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย